ช่องเราค่ะว่า YouTube ดันอะไรเรา YouTube จะดันเรื่องอะไร ถ้าเขาไม่ดัน อย่าหาดันทุรังเด้อ อ้ายไหม Mailopburi <laughs> จำชื่อยากจริงๆ เพราะฉะนั้นดูแค่นั้นพอ แอดรู้ยัง YouTube ดันอะไร เห็นคลิปหนึ่งว่าจะส่งให้แอดก็ลืม คลิปอะไรเนาะกำลังนึก เมื่อวานเองนะคะ เพิ่งเห็นเมื่อวานเอง <coughs> คือมันต้องมีคอนเทนต์น่ะ จะบอกว่าตอนนี้คลิปที่ช่องแอดเสรี เกษตรอีสานกำลังลงอยู่นะคะ มันเป็นคลิป วิถีเกษตร เกษตรผสมผสาน ของ พ่อกับแม่ที่ขอนแก่น แล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยเลยค่ะ ซึ่งวันกำลังนึกอยู่ว่าวันจะให้ทำอะไร คือ มันต้องเริ่มหาคอนเทนต์นะแอด คอนเทนต์ที่มันเป็นคอนเทนต์เดียวอะ ยกตัวอย่างเช่น ขยายพันธุ์ พืชสวน ขยายพันธุ์พืชสวน ก็ ขยายอะไรได้บ้าง ในบ้านเรามันขยายอะไรได้บ้าง ขยาย กอตะไคร้ ขยาย วันใช้คำพูดถูกไหมเนี่ย ขยายข่า ขยายกอข่า ขยายพันธุ์ขิงกระชาย ขยายพันธุ์มะเขือพวง ขยายพันธุ์มะเขือเทศ เก็บเมล็ดพันธุ์ ถั่วฝักยาวเอาไว้ไปขยายพันธุ์ คือมันต้องมีคอนเทนต์นะว่าขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ ตอนก็ตอนรัวๆไปเลย จะทำเรื่องตอนวันนี้ตอน วันนี้ตอน ฝรั่ง พรุ่งนี้ตอนสะเดาหวาน วันต่อมารู้ไหมว่าตำลึงก็ตอนได้ อันนี้สมมุติเด้อ ไม่รู้นะว่าตำลึงตอนได้ไหม คือจะตอนจะขยายพันธุ์ด้วยการตอนก็ต้องตอนรัวๆรัวๆไปแบบนี้นะคะแอด เมื่อยกับแอดเหมือนกันนะเนี่ยเจ็บหัวแทนแอดเหมือนกัน อยากจะให้ปังมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนไอ้ไหมพิมพ์อะไรมายาวเยอะแยะ <laughs> สวัสดีทุกคนเด้อจากไอ้ไหมนะคะ กำลังปั่นเหยื่อดักหนูอยู่ นั่นแหละ ในเมื่อขายได้แต่ดักหนูก็ต้องดักหนูไปตลอดปีแหละ แม่แก้วเป็นเกษตรกรค่ะครู ถ้าแม่แก้วเป็นเกษตรกร แล้วแม่แก้วไปไลฟ์สดด้วยใช้คำว่า อยากเป็นยูทูบเบอร์คุยกับแม่แก้ว ทุกคนฟังนะคะ แม่แก้วขึ้นไลฟ์สดว่า อยากเป็นยูทูบเบอร์คุยกับแม่แก้ว พรุ่งนี้ก็ตากับยายได้แค่นั้น <laughs> <laughs> สงสารจริงๆเลย แต่เป็นคลิปที่ดูสนุกมากเลยนะคะ แต่วันนี้ก็เจ็บหัวแทนแอดเหมือนกัน คือตากับยายอยากจะทำอะไรแกก็ทำคลิปมา แต่แกทำคลิปได้ดีมากๆเลยนะคะ คนที่เขาจะไปดูตากับยายเขาจะดูอะไร เขาจะดูความน่ารักของตากับยายน่ะ แต่มันไม่เป็นคอนเทนต์น่ะ มันจะต้องใช้ทุกคนช่วยไปดูช่องแอดเสรีเกษตรอีสานหน่อยสิ แล้วก็ช่วย เดี๋ยวไลฟ์สดรอบหน้า ช่วยมาบอกช่วยมาคิดกันหน่อยค่ะว่าเราจะเปลี่ยนคอนเทนต์ให้มันเป็นอะไรดี คอนเทนต์ก็คือเรื่องนะคะ เรื่องที่เราจะเปลี่ยนเรื่องที่เราจะทำ ซึ่งขอแชร์ไปหน้าเฟซนะคะครูโอ้ยครูจะจบไลฟ์แล้วขนมไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยู่ครับเนี่ย ช่องกินกระท็อปเนี่ย เทคนิคที่ท็อปทำมาดีมากๆเลยทำต่อทำต่อ แล้วช่องกินกับท็อปและช่องรัตนาดีนะคะ ควรจะไปเพิ่มภาษาลงในคลิปใส่คำบรรยาย เป็นภาษาอังกฤษเวียดนามเกาหลีฮ่องกงญี่ปุ่นเขมรไทยลาวสวย รัสเซีย ลิทัวเนีย โปรตุเกสฟินแลนด์โปแลนด์ฝรั่งเศส ใส่ให้หมดทุกภาษาเลยค่ะ แล้วรับ <coughs> คือวันพูดมานานมากๆแล้ววันจะจบไลฟ์เร็วๆนี้นะ ท็อป เอาคลิปนั้นเลยนะ คลิปปลาหมึกคลิปเดียวนั่นแหละ เดี๋ยววันขออนุญาตพาน้องท็อปและรัตนาดีคิทเช่นนะคะทุกคน ช่องสวนสวยด้วยมือเราไม่น่าจะทำภาษาได้นะคะ น่าจะเป็นช่องสำหรับคนไทย ท็อป ไปเลือกคลิปนั้นนะคะ รัตนาดีคิทเช่นมีคลิปปังหรือยังคะ คือคลิปเกี่ยวกับอาหารเราสามารถใส่ภาษาได้ค่ะ ท็อปก็ไปที่ <coughs>